สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับฟ้านะคะในช่อง Happy Fahsai เย้ โอเคนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปที่มีความรู้อีกเช่นเคยนะคะ คือปกติฟ้าจะชอบถ่ายมุมนี้มากๆเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไร เพราะรู้สึกว่าบ้านฟ้าเนี่ยไม่ค่อยจะมีฉากหลังเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ถ้าในบ้านมันก็มืดเนาะ ก็เลยออกมาถ่ายด้านนอกแล้วก็ใช้ ฉากหลังเป็นกำแพงตัวนี้ละกันนะคะ ก็คือวันนี้นะคะฟ้าจะมาบอกไอเทมที่ควรมีในการสอบนะคะ หรือว่าในห้องสอบนั่นแหละนะคะ คือย้ำว่าควรมีเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเกริ่นกันก่อนนะคะว่าไอ้ที่มันสำคัญที่สุด เลยก็คือ พวก ความรู้นั่นเองเนี่ยตัวนี้สำคัญนะคะ ความรู้เราจะต้องทำการอ่านหนังสือทำความเข้าใจเนื้อหา ตรงไหนไม่เข้าใจนะคะ เราก็ปรึกษาเพื่อน ปรึกษาครูแลกเปลี่ยนความรู้อะไรอย่างนี้ หาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตดูในหนังสือด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งถ้าเป็นคณิตศาสตร์นะคะ เราจะต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นพวกสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอ่านก็คิดว่าได้แหละนะคะ แต่ถ้ายิ่งเป็นประวัติศาสตร์ยิ่งต้องอ่าน เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวนะคะ เป็นประวัติศาสตร์นี่ยิ่งต้องอ่านเลย โอเคนะคะ เราก็จะมาดูกันอย่างแรกนะคะ ที่ควรมีเลยนะ นั่นก็คือปากกา ปากกาที่ถือว่าจำเป็นมาก เพราะอะไรอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้เอาไปกาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็ต้องเอาไปเขียนชื่อ ตรงนี้ดังนั้นตรงนี้สำคัญนะคะ เราต้องเอาไปเขียนชื่อ เพราะ เขาจะนิยมให้ใช้ปากกาในการเขียนชื่อนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือดินสออะแล้วทำไม ดินสอถึงจำเป็นล่ะอะไรอย่างนี้ ถ้าใน วิชาวิทยาศาสตร์หรือว่าสูตรการคำนวณต่างๆ อย่างวิทย์พวกการเปลี่ยนอุณหภูมิสูตรพวกนี้มันจะต้องมีการทด แล้วคุณครูเขาจะไม่ให้ทดในกระดาษคำถามใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้ากระดาษคำตอบด้านหลังมันว่าง แล้วก็พลิกกลับมาแล้วก็ทดใส่ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็จะต้องลบด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นอย่างที่สามก็คือยางลบค่ะ นะคะ ยางลบก็เอาไว้ลบพวกนั้นนะคะ เขียนแล้วก็ลบเผื่อพื้นที่มันไม่พอนะคะ แล้วก็อย่างที่4ค่ะ นั่นก็คือนาฬิกาอะทำไมนาฬิกาถึงจำเป็น เพราะว่า คือถ้านาฬิกาเนี่ยถือว่าเป็นจำเป็นมากๆ เพราะเวลาเข้าห้องสอบส่วนมากเขาจะไม่ให้เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปในห้องสอบด้วย ดังนั้นนาฬิกาจึงจำเป็นมากๆ เพื่ออะไร 1 จัดสรรเวลานะคะ 2 เราจะได้ดูด้วยว่า มันเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างสมมติถ้าข้อสอบชุดนี้มี 60 ข้อ 6 แล้วก็ใช้เวลาในการสอบ 1 ชั่วโมงก็ข้อละ 1 นาที แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบว่ามันเหลือเวลาเงี้ยเราก็สามารถกลับมาทบทวนได้ แล้วก็อยากจะบอกนะคะว่าถ้าทำข้อสอบแล้วเสร็จแล้วเวลามันเหลือ นะคะ ไม่ต้องรีบเก็บนะคะ ให้อ่านทบทวนดูดีๆก่อน เราก็อาจจะมีทริคว่า ข้อเนี้ย เราไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะติ๊กไว้ ข้อไหนมั่นใจ แบบตรงนี้แน่นอนก็ไม่ต้องติ๊ก แล้วเราก็พอทำเสร็จแล้วแล้วก็กลับมาดูข้อที่เราติ๊ก เพื่อที่จะมาอ่านโจทย์ใหม่วิเคราะห์ใหม่ถ้าเวลาเหลือนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ฟ้าเคยใช้มาแล้วนะคะ ตอนป.6 เนาะก็คือในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง คือถ้าไม่กลับมาทวนไม่กลับมาอ่านย้อนหลัง คือจะผิดไปทั้งหมด 3 ข้อเลยนะ ดีนะที่อ่านมาทวนคือทำเสร็จแล้วแหละ แต่เพื่อนยังไม่เสร็จ เราก็เลยอ่ะเวลามันเหลืออ่ะเอามาทวนอ่านทวนดูวิเคราะห์ดูใหม่ แล้วก็ลองเปลี่ยนคำตอบ มันก็เป็นเก็บคะแนนด้วยแหละ แต่เราก็ลองเปลี่ยน แล้วเวลาเฉลยปรากฏว่ามันถูก แล้วก็อ้อดีใจ ดังนั้นตรงนี้นะคะสามารถเอาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันในการสอบได้เลยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็กลับมานั่งทวนดูนะคะว่า ตรงนี้แบบเราทำถูกไหม เราลองวิเคราะห์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเป็นคณิตศาสตร์นี่แบบ ต้องยิ่งวิเคราะห์เยอะๆนะคะ โอเคนะคะ และอย่างสุดท้ายที่ถือว่า ยังจำเป็นอยู่นะคะ นั่นก็คือ สูตรต่างๆในการคำนวณนี่แหละ ยิ่งถ้าเป็นคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมคะ ก็คือสูตรการเปลี่ยนอุณหภูมิหรือว่าเป็นความชื้น อย่างเงี้ย ความชื้นสัมพัทธ์ สูตรอะไรอีกอะพวกที่มัน เกี่ยวกับสมดุลความร้อนหรืออะไรต่างๆทั้งสิ้นนานา ซึ่งสูตรเนี่ยถือว่าจำเป็นมาก ไม่ได้มีแค่รายวิชาวิทยาศาสตร์หรือว่าคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะคะ บางอย่างอย่างสังคมอย่างเงี้ย สูตรในการ เขาเรียกว่า คำนวณเวลาว่าเวลาประเทศไทยกับประเทศอื่นมันห่างกันเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ย ขนาดอันนี้ยังต้องคำนวณ แต่มันก็จะไม่แบบว่ายุ่งยากวุ่นวายเท่ากับคณิตศาสตร์ เพราะว่ามันเป็นวิชาเลขนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็คืออันนี้มันก็สอบมานานแล้วแหละนะคะ ก็หาข้อมูลเอามาบอกเฉยๆนะคะว่าอะไรที่มันจำเป็นนะคะ แล้วก็นาฬิกานะคะไม่ต้องนาฬิกาหรูหรานะ เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวครูเขาจับได้ว่านาฬิกาอันโทรได้ กดเครื่องคิดเลขได้ดืดๆอะไรได้อย่างนี้เขาก็อาจจะไม่ให้เอาเข้าไปเลยก็ได้ แล้วก็เอาเป็นนาฬิกาที่ ดูแค่เวลาอะไรอย่างนี้ เพื่อจัดสรรเวลานั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย